ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับ ก่อนเดินทางไปหนองบัวลำพูน นะฮะเอาเลยครับ
สองคนน่ะ
นี่ฮะ
มาถ่าย
เอากล้องใส่
เออ นี่ นี่ฮะ เออ
ได้แล้วของผม ใครเข้าไปที่มาอยู่ใกล้ฉันเดี๋ยวก็รักคนในช่องนี้ทำไม
ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยว
ถึงแล้วเซเว่นนะ เซเว่นที่เดิมไม่ใช่
ให้เขา
อยู่สาขานวมินทร์นะครับ ผมก่อนเดินทางไปหนองบัวลำพูนอีลาไปเที่ยวมาอีลานอนหลับ
เติมพลังกันครับ
นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยว
แฟนมาจังนะ
นอนทั้งวัน นอนทั้งวันเนี่ย
วันนี้ขอนอนเก็บทีมเลยอารมณ์ดีนะ
นอนทั้งวันแล้ว
สวัสดีช่อง
สวัสดีค่ะลูกสาว
ลำเพลิน Official
โอ้
ต้อง Official เดี๋ยวเป็นออฟธรรมดา
สวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ช่องค่อยต้องเป็นแบบนี้
Official
มาซื้อใหม่เหรอ
ต้องซื้อสิมันจำเป็นนะ
โอ้
มันฟังเสียง
ไม่ตามจริงอะเมื่อกี้
มันจะมีอยู่ในกล่องอ่ะตัวหนังสือ
ไม่บอกไม่อ่านนะ
อ่านก็หายแล้วไปเจอกันเลย
มันมีอยู่ในกล่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไม่ไกลอะมันก็ถึงนี่บางกะปิของขายเยอะแยะ
ใส่หมูกิโลนึงได้ไหม
ขนาดรถไฟ
เพื่อนก็ไปได้กางเกงขายาวมาหนึ่งตัว
ไปซื้อที่ไหนไปที่ไหนวะ
เรียกว่า
ตลาดเรียบทางรถไฟ
ตลาดเรียบรางรถไฟ
ฮะ ตลาดเรียบด่วนหรือเปล่า
นั่นแหละ
เออ
ตลาดเรียบทางด่วน
ตลาดถ้าตลาดทางรถไฟแถวนี้ไม่มีหรอกมีแต่ตลาดเรียบด่วน
ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือเขาไปถ่ายคอนเทนต์กันไง
ฮะ
วันนี้ไปกินซอยจุ๊ด้วยค่ะ
แซ่บปะล่ะ
แล้วทีนี้อย่าง
เราพาไปหาคนที่รู้จักก็คือร้านอาหารนั่นแหละเขาเป็น FC ของ
คุณพ่อก็เลยเลี้ยงใช่ไหมพวกเธอก็เลยลาบปากเลย
ฮะ
แต่อันนี้ซื้อใหม่อะ
อันนี้คือพ่อฮะ
เดี๋ยวพ่อดูดิ
จังเลย
ไหนพ่อนี่แบบเนี้ย
เออ
สแกนบาร์โค้ดเหรอ
นี่
ของพวกนี้มันจำเป็นสำหรับน้องมากนะคะ
คนเมื่อวาน
ฟังถุงทอง
ที่ตัดชุดกันให้
อยู่ที่ไหน บางบัวทองเหรอไอ้ที่สมุทรสาครเลยเหรอ
พ่อตั้ม โอนตังมาให้ค่าอาหาร
รุ่นน้องอยู่
พ่อ ก็กันเดียว
กับพร้อมกันพร้อมพ่อเพื่อนกับพร้อมกันก็ข่อยกัน
มีคุณยายขายคนเดียวเหรอเนี่ย
อย่างบอกมีกอง
ว้าโถ
มาอุดหนุนคุณยายด้วยนะ
ตี
ไอ้นั่นเหรอลูก
ครับเซเว่น
จะตี 2แล้วเด้อนี่
บอกแม่ว่ารหัสลูกกอง
โอ้ อยู่แถวนวมินทร์ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
150
อยู่หน้าเซเว่น
ได้อยู่มัน
ส่วนไม่กิน
ร้านบะหมี่ครับ
เฮ้ยไหนแม่มัน
นวิน 157 นะครับหน้าเซเว่นฮะเนี่ย
บอมันเฮ็ดรหัสตั้งแบบนี้มาให้แม่รหัสหนึ่งเด้ เบิ่งพ่อแม่
น้ำเย็นนะจ๊ะ
เราจะเดินทางไปหนองบัวลำพูกันนะคะ
วันนี้เราหนองบัว
พ่อพ่อพ่อแม่แม่หนองบัวลำพูเตรียมตัวเลยเราจะถึงที่นั่นกี่โมงพี่สุด
ลำพู สายๆแล้วเข้าหน้างานแล้ว
เราไม่ต้องรีบไปเนาะเราไปเรื่อยๆ ฝากซื้อยาแก้ไอหน่อยจ้า ท่านบอดี้การ์ดมาหา
อันนี้บะหมี่ต้มยำได้แล้วค่ะ
ใครสั่งแม่รู้เหรอ
ใครสั่งมามีต้มยำอ่ะ
ที่อ่านไอโฟน
โอ้ดูนะดูดิ ตาดีล่ะ
สั่งเล็กต้มยำพิเศษ
อะไรเนี่ย อ๋อ
โอ้ก็ทำน่ากินเว้ย
คนไม่ธรรมดาไหนต้มยำนี่ได้อ้ายของไป ซื้อนั่นนี่ของเจ้านี่
ผมก็มี
ส่วนไม่ทานไม่กัน
ไม่เอาไม่เอากินมากินเนี่ยกล่องหนึ่งแล้ว
แม่ แล้วใส่
เท่าไหร่กี่ร้อยเนี่ย กี่พัน
สองอันนี้พันกว่าบาท ใส่กล้องแม่ได้แบบนี้
เอาแล้วแม่กับลูกแย่งกล่องกันแล้ว
ไม่มันบอกว่าใช้ได้ใช้ ด้วยกันได้
โอ้ยดูคุณยาย
ก็เลย
ตา
ซื้อมาสอง
ทำเองขายเอง นักเลงพอตัว
ทำไมเขา
คนละ
ไม่ได้
มีทั้งคนละครึ่งมีทั้งสแกนได้โอ้ย
คนละครึ่งตั้งแต่สมัยก่อนเลยแล้วเนี่ย
อ่า
แต่ยายเอาออกไม่ได้ ก็เลยคาไว้งั้นเผื่อมีมาใหม่
นี่ได้ปลาละมั้ง นี่เป็นตัว
คนล้างหม้อมา
มีที่ไหน อ๋อนี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้กินแล้วปะ ทำไมมันแพงเกินแม่บ่แม่
แตงคีกะโกะ เออไหม
อะไรอีก
อย่างนี้มันถูก
ไม่แสบคอว่าหนูกินน้ำน้อยหรือเปล่า
ใช่ฝุ่นมันเยอะ เราเจอฝุ่นกันตลอดไง เช้ามาเจ็บคอเลย
โคโค่ อันไหนล่ะ
นั่นแหละต้มยำทั้งหมดหรือว่ายังไงจะลูกน้ำใส
ดูน้ำใสค่ะรัวน้ำตกค่ะ
มี
มีน้ำตก
มันมี
มีน้ำตกแม่หรอแม่
น้ำตกไม่มีลูกมี อ๋อเอาน้ำใส
เอาต้มยำ
เอาต้มยำกับต้มยำ
น้ำใสหนึ่ง
น้ำใสหนึ่งต้มยำหนึ่ง
เนี่ย
ค่ะแต่มามีเหลืองหนูเอาเป็นน้ำใส
แล้วก็มาม่าอันไหนล่ะ
ไม่ใช่อัพ
เออ ว้าว ดูเขาแต่งตัววันนี้สิเนี่ย
ไม่ได้ฉันต้องรัดกลุ่มเพราะว่า
ถามมันบอกว่าได้อันนี้ยัง ไอโฟนก็ได้
เดี๋ยวให้พี่ไมค์ดูให้ ไม่ต้องรีบ
ไหน
พรุ่งนี้ยังไงอยู่
ใครกินกล้วยอ่ะ
ที่อยู่กับ
เขาเป็นห่วง
เหรอ โย ซื้อกล้วยไม่ใครกินอ่ะ
ห่วงสุขภาพ
เออมันตกกดหรือเปล่า
เพราะว่าใช้พลังวัดเยอะ
เออ
นี่ว่าแบตมันเบิดป่ะ
โอ้ดิ
เมื่อคืนหนูปิดฝาไม่แน่นทีนี้มันเลยเลอะรถพี่หนูเลยรีบเช็ด
เราไปหนองบัวลำพูใช่ไหม
น้องบัวลำพู
หนูก็เลยแบบว่าตายแล้วเสียดาย
บ่มีดอกน้องบัว
ชื่อมันอยู่ไหนครับ อ๋อใส่
บัวลำพู
อย่าไปส่งลำปางไม่ใช่ปัญหา
ไม่ไปค่ะ
ไปค่ะ
บ้านหนูอยู่ร้อยเอ็ด
ไปมาเที่ยวเหรอจังหวัดภาคเหนือใช่ไหม ลำปางเนี่ยอยู่เหนือนะ
ชอบค่ะเพราะว่ามีแต่วัด
มีม้าเยอะด้วยนะ ม้าเป็นรถม้า เอาจริงรถม้า นี่
อะไรบ้างคะแม่ คะแม่ ต้องพูดภาษาแบบ คะแม่
เสือ
กินให้เรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางกับพี่น้อง
แอร์พอร์ตเปิด
นี่ครับทีมงานรถตู้นะครับ ผมก็จะได้เดินทางแล้วนะครับ ผมตอนนี้ก็กำลังกินข้าวกินปลา นะครับ ผม นี่ฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ผมนี่ฮะ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผม เราเดินทางครับ ผมวันนี้เราไปงานมินิ สำหรับ ทีมงานแอดมินสาวน้อยนะครับ ผมน้องฮักเพลงก็นอนพักผ่อน นี่ฮะ นี่คุณมหานะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จุ่มหัวทำอย่างกันเนาะนี่
ศึกษาเรื่องหูฟังครับ
แล้วนะพี่น้อง ได้ปะล่ะ กำลังหน้าตาคร่ำเครียดเลยนะ
ใช่เหรอ
ออกเดินทาง
อันนี้ อันนี้เล็กต้มยำ
เจอกัน
ไม่เสียง
จังหวัดหนองบัวลำภู
ไม่ใช่ของแม่นะ
ไม่ใช่
ใครเอาเล็กต้มยำคะ
อืมอร่อย
ของดิฉันเองค่ะพิเศษ
อันนี้ทำมาแล้วนะคะ
น่า
ได้ไหมล่ะลูก
พ่อแม่ FC
แล้วก็ขอไปซื้อในเซเว่น
เจอกันได้ค่ะพรุ่งนี้
อืม ให้ไม่ได้บอก
ไอ้มันฟังไหนเลยเหรอ
พ่อพ่อแม่แม่ FC เจอกัน
ด้วยตกกระจายหมดเลย
ไม่ได้สาดหรอ
ไม่
พ่อพ่อแม่แม่ FC เจอกัน
ปกติ
ได้นะ
อ้าวแล้วตอนซื้อไม่ได้ทดลองเหรอ
มันก็ทดลองไม่ได้ของมันมันเป็น iPhone หนูเป็นคนซื้อมาให้
เอา
คุณบอกว่าอันนี้ก็ใส่ได้รู้ไหมของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ตั้งว่า600กว่าคุณเด็ก
โอ้ไม่ได้ถูกนะ
เออมันบอกว่าใส่ได้ทุกรุ่น iPhone ก็ใส่ได้
คนขายมันก็บอกว่าขายได้หมดแหละ
เออหนูไปถามตอนแรกเลยหนูบอกว่าเอาของ iPhone
ใช้ได้หมดแล้ว ครับคลิปนี้เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสน
มันบอกว่านี่ก็ใช้ได้
ลําเพลิน OFFICIAL ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ